สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตที่จอดรถให้ดูโรงจอดรถนะครับ มันก็ได้แค่ตั้งเสานี่แหละนะครับ ก็เพิ่งมีเวลาได้ทำเย็นเมื่อวานนะครับท่านผู้ชม ก็ ยกได้แค่นี้ครับทำ สองคนกับแฟนนะครับ ก็ทำแล้วก็ยกเสาขึ้นต่อนะครับ ก็ ผมก็ขึ้นกระไดนะครับ ขึ้นบันไดนะครับเนี่ยแฟนก็ เกาะบนรถขนข้าวนะครับ ก็ยกขึ้นต่อแล้วนะครับ เหลือแต่ข้างหลังข้างหลังก็ ทำเชื่อมไว้หมดแล้วนะครับ ตอนเย็นนี้ก็จะยกขึ้นนะครับนี่แหละที่เมบอยู่ในขี้ดินนั่นแหละครับ นี่ครับ ทำวันละนิดครับ แต่ถ้าได้ยกข้างหลังขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เราใส่เหล็กไอ้นี่มันก็ จะเร็วแล้วครับ ก็ ความสูงก็ ใต้คานลงมาถึงพื้นนะครับ3.40 เมตรนะครับ ก็น่าจะมุดได้อยู่นะ รถเกี่ยวน่าจะมุดได้นะครับ คือทำให้รถมันมุดได้ด้วยนะครับ ให้รถเกี่ยวมันขึ้นมา จอดข้างในได้นะครับ ข้างล่างมันก็จะประมาณ3.20 เมตร คือเราก็จะถอยเข้าไปแบบไม่ต้องกางอุ้มนะครับ ถ้า กางอุ้ม เราก็ นู่นครับ ถ้าจะทำอยู่ข้างในอุ้มเราก็ทำในพื้นที่ข้างล่างไปนะครับ แต่ถ้ามาทำพวกช่วงล่างพวก โมเล่พวกอะไร เช็คเครื่องเช็คอะไรก็เอาขึ้นมาทำข้างบนนะครับ ทำปากทำคออย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ใกล้ที่ทำงานเราด้วยนะครับ เราจะได้เดินมาทำง่ายนะครับ ก็ทำวันละนิดวันละหน่อยครับ แต่ว่า ไม่น่าจะเกินวันเสาร์ก็น่าจะเสร็จนะครับ เพราะว่าวันเสาร์เป็นวันหยุดเนาะ เราหยุดเราก็จะได้ทำแบบเต็มที่หน่อยนะครับ ดีที่มีรถขนข้าวครับท่านผู้ชม คือถ้ามันไม่ถึงเรายกดัมได้นะครับ ยกดัมให้มัน พอยกดัมสูงปุ๊บเราก็เอาไม้คาดนะครับ แล้วเราก็ยืนเชื่อมได้นะครับ ก็ มันเป็นการทำเองของตัวเองเนาะ เราก็ค่อยๆทำไปครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็ถ้าหากว่าเราจ้างเขามันเสร็จไปนานแล้วครับ เขาทำ 3-4 วันก็เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะทำ 2-3 คนอย่างเงี้ย แป๊บเดียวนะครับ งานเหล็กนี่ทำ เอาไปมาเล่นงานเหล็กนี่จบเร็วนะครับ มันจะเสียเวลาตอน ตีผังตั้งเสานะครับ พอตั้งเสาเสร็จปุ๊บก็ เรียบร้อยครับ งานง่ายเลยทีนี้นะครับ ก็มี ยกขึ้นนี่นะครับ ก็มีขาสั่นๆอยู่นะท่านผู้ชม แต่ขึ้นรถเกี่ยว สูง3 เมตรเนี่ย ทำไมมันไม่กลัว <laughs> พอมายกเสาอย่างเงี้ย กับมีอาการ เสียวๆใน ฝ่าเท้าเราอะนะครับ ก็ ถ้าได้ทำตัวนี้เสร็จ ก็จะไปสั่ง เมทัลชีตเลยนะครับ ด้านข้างข้างบนนะครับ ก็จะปิดนะครับ ไม่ให้ละอองฝนมัน สาดเข้ามาได้นะครับ ก็คือ ข้างในจะเป็นที่รถ จอดสนิทคือคันไหนที่ไม่ได้ขยับบ่อย ก็จะจอดข้างในนะครับ อย่างเช่นพวกรถขนข้าวนะครับ มันจะขยับก็อีแค่ตอน ออกไปขนข้าวออกไปเกี่ยวข้าวนะครับ กับตอนที่นานๆจะมีคนมาจ้างเราไปขนมันขนอะไรหน่อยนะครับ ส่วนพวกรถ เก๋งรถปิกอัพก็จะอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ไปเอามาเมื่อคืนนะครับ และนี่แหละทำตัวนี้แหละเสร็จ เมื่อวานตอนเย็นน่ะทำเสร็จก็ไปขนคันนี้มานะครับ ก็ตอนเย็นก็น่าจะได้ยกตัวนั้นนะครับ ยกเสร็จก็เดี๋ยวจะล้างไว้ก่อน ตรงหัวเสานะครับ เดี๋ยวจะล้างไว้ก่อนตรงหัวเสา จับระดับน้ำนะครับ ทีแรกใส่เข้าไปแล้ว บ่าเสามันไม่ตรงนะครับ มันทำให้เสา เอ็นนะครับ ก็ ต้องหาอะไรมาลองใหม่นะครับ ก็ทำเองนะครับ มันถือว่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ค่อยทำค่อยแก้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่ ช่างทำบ้านนะครับ เราไม่ใช่ช่างทำบ้าน เราก็ไม่มีประสบการณ์อย่างนี้นะครับ ก็ แต่เวลาที่เขามาทำให้ผม ผมก็จะดูนะครับ ผมก็จะดูการทำงานของเขา นะครับ เขาจับระดับน้ำยังไงนะครับ เขาจับระดับน้ำยังไง เขาตั้งเสาเนี่ยเขาดู ยังไง เขาวัดยังไงนะครับ ก็คือ เวลาเขามาทำเราก็ดูเขาดูแล้วเราก็ ลองทำเองนะครับ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> คือ จำเอาจากเขาอะเวลาเขามาทำเงี้ยแล้วก็ดูจากเขา พอดูเสร็จพอเข้าใจนะ มันก็ดูพอเข้าใจได้ก็ ลองทำดู ทำสวยไม่สวยไม่เป็นไรมันของเราเองเนาะ พี่เขา เป็นคนรับ ต่อเติมเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่า ทำเองเลย มันคาดเคลื่อนหน่อยสัก ครึ่งเซนสักเซนหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกเขาบอกของตัวเองนะครับ ก็เลย ลองดูนะครับ แต่โอกาสคาดเคลื่อนน้อย มั่นใจเลยว่าที่ผมตั้งเสาตั้งระดับนี้นะครับ โอกาสคาดเคลื่อนน้อยนะครับ เสาข้างหลังผมก็ใช้เหล็กต่อที่ไม่ใช่เหล็ก4นะครับ ตัวนี้เป็น4นะครับ4คูณ4ที่เหลือ ของเหลือน่ะ4คูณ4นี่ก็เป็นของเหลือนะครับ แต่ตัวนี้ผมเอาเหล็ก3นิ้วเลยนะครับ3คูณ2ครึ่งนะฮะ ประกบกัน ไม่รู้ว่าจะแข็งไหมแต่ผมว่ามันน่าจะได้อยู่นะ ตัวนี้ก็จะต่อออกมาอีกนะครับ ต่อให้มันยื่นออกมาด้านข้าง80เซนนะครับ มันจะยื่นออกมา80เซน เหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องตัดออกอีกแล้ว ก็เบียดเบียนต้นมะม่วงไปอีก นะครับ นี่ดูเชือก ถ้าท่านผู้ชมมองเห็น เนี่ยครับ ก็จับระดับมาจากนู้นไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ เฮ็ดหานะครับ กันเป็นภาษาอีสานเลย ลองเฮ็ดหาเบิ่งนะครับ จะเฮ็ดเป็นบ่ ก็ถือว่าได้อยู่ ผมก็ว่าได้อยู่เลยแหละ ไอ้ตัวนี้เนี่ยผมทำ ตอน5 โมงเย็นเสร็จ6 โมง 18 นาฬิกากว่าๆประมาณ18 นาฬิกาประมาณ1 ชั่วโมงอะนะครับนี่คือ งานเหล็กมันเร็วนะครับ ถ้าเราวัดได้ปุ๊บเราก็เชื่อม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 จับฉากได้ปุ๊บเสร็จแล้ว ก็ยกขึ้นนะ ตัวนี้ก็เสร็จเมื่อคืนเหมือนกันนะไปเอารถคันนี้มา มาถึงปุ๊บก็มาตัดประกอบไว้นะครับ เดี๋ยว5 โมงเย็นวันนี้ปิดร้านก็จะยกตัวนี้ขึ้นนะครับ แต่ต้องตัดตัวนั้นก่อน ตัด กิ่งมะม่วงออกก่อนนะครับ ก็จะยกขึ้นยกขึ้นก็จะจับระดับล็อกน็อตนะครับ แล้วก็ ไอ้เหล็กวิ่งนี่ก็ เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยเหมือนผมทำตัวนี้ ทีแรกผมว่าทำยังไงมันจะอยู่ มันปลายมันจะเท่ากันหมดนะครับ สุดท้ายแล้วเราวัดก่อนเลยครับ เราวัดข้างล่างนี่แหละ วัดให้มันเท่ากันแล้วเราก็หาหัวตะปูมาเชื่อมใส่ แล้วพอสอดขึ้นไปปุ๊บมันก็จะล็อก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  อยู่เสมอเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้น่าจะ งานน่าจะเดินออกไปกว่านี้นะครับทำ2 คนนะครับเนี่ย2 คนกับแฟน แต่ตอนมุงหลังคาตอนใส่เมทัลชีทนี่ จะจ้างพี่เขามามุงให้นะครับ เนื่องจากว่าเรา เป็นตือโป๊ยไก่นะครับ เราไม่ใช่ไซอิ๋วนะครับ เราขึ้นที่สูงไม่ได้นะครับ กลัว เหล็กหัก <laughs> เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับท่านผู้ชม เนี่ย อันนี้ก็อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนตอนนั้นผมเอาสั้นๆนะ แล้วผมก็จะปิดลงด้านข้างเลยนะครับ ก็จะปล่อยแค่ชายฝั่งนี้ นะครับ ยืนด้านหน้า1 เมตร ยืนด้านหลัง80ออกข้าง80นะครับ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ